สวัสดีครับ วันนี้ฝนตกนะครับ อากาศดีแล้วก็ ว่างด้วยนะฮะ ออกไปไหนไม่ได้ครับ พอดีมีมี มีตัดเชือกฮะ อันนี้เป็นคู่ คู่เก่านะฮะอีกคู่หนึ่งอยู่ที่เครื่องนะฮะ นี่ ของแมสซี่นะครับ นี่รับใหม่นะฮะ ให้ดูคมสวัสดีครับเดี๋ยวโต้งฝนตกครับปาจีน นี้เราจะ ทดสอบความคมให้ดูนะฮะเดี๋ยวเราจะมา present นะครับอธิบายว่าตัวมีดนี่ อันนี้ไม่อันนี้ตัวตัวมีดเป็นมีด มีดเดิมโรงงานนะฮะ แต่คมคมใบมีดเราทำใหม่นะครับ คมใบมีดทำใหม่นะฮะ เรามาดูกันนะครับ แล้วก็มาดูรอยตัดกัน อันนี้เป็นเชือก สิงเหิน เบอร์ เบอร์เจ็ดครับสิงเหินเบอร์เจ็ดนะครับ มาดูกันนะครับ หนึ่งสอง ขาด เรียบนะครับ ตัดเรียบ อันนี้ถ้ามีดมันไม่คมนะฮะเวลาเรา คือ ถ้าเชือกมันยาวๆอย่างนี้เรามีจังหวะจับเนี่ยฮะ ดึงอย่างนี้ แล้วใช้มีดมีดตัด พูดง่ายๆก็คือเรามีแรงดึงแรงบีบมีดไม่คมเท่าไหร่ก็ยังตัดเชือกขาดนะครับ แต่ถ้าเชือกมันสั้นลงนะฮะ เชือกมันสั้นลง ตำแหน่งที่จับ ก็จะสั้นลงด้วยนะฮะ ถ้าตัวมีดไม่คมนะครับ เชือกก็จะหลุดมือนะฮะ ดูครับ นะฮะขาด เดี๋ยวจะตัด ตัดเส้นนี้ฮะ แบ่งครึ่งอีก อืม นะฮะ โอเค ขาดนะครับ ขาด เดี๋ยวมันสั้นมากไม่รู้ว่าผมจะตัดได้ไหม คู่นี้นะฮะ ยาวยาวประมาณ ยาวประมาณนิ้วชี้นะฮะ จะลองตัดให้ดูนะครับ ไม่รู้จะตัดได้ไหมครับ อันนี้ไม่เคยนะฮะ <laughs> เออ ตัดได้อยู่ฮะ ครับ แบ่งครึ่งนะครับ แบ่งไอ คือถ้าที่เชือกที่จับ หมายถึงพื้นที่ที่จับเนี่ยมันน้อยลงนะครับ มันก็ต้องใช้แรงแรงเฉือนนี่ น้อยลงเหมือนกัน มีดก็ต้องคมนะฮะ ถ้ามันยาวๆอย่างนี้นะครับ มันก็จะตัดง่ายหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูแผลฮะ อ่า สั้นๆอย่างนี้ก็ตัดขาดนะครับ ตัดครั้งเดียวเลย เดี๋ยวให้ดูแผล ชัดไหมนี่ อืม โฟกัสไม่ได้ฮะ ไม่ชัดเท่าไหร่ กล้องกล้องไม่ค่อยดีนะครับ ก็คมประมาณนี้นะครับ อืม แผลทุกรอย วันนี้ว่างฮะ เรื่องก็เลยรับมีดแล้วก็มาตัดเชือกให้ดูนะครับ อืม ไม่เป็นขุยนะฮะ ไม่เป็นขุย เรียบเนียนกริบนะครับ อ่ะคราวนี้มาดูมา ดูตัวมีดนะฮะ ใบมีดนี้เป็นใบมีด ตัวมีดนะครับเป็นตัวมีดเดิมมาจาก รถเก่านอกเลยนะฮะ ของเดิมมันดียังไงครับมันแข็งนะครับมันแข็ง แข็งมากนะครับ ตรงส่วนนี้มันก็จะแข็งครับตรงตัวตัวเหลี่ยมโค้งงอมันแข็งนะครับเอาค้อนทุบนี่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะไปนะครับคือ การแข็งตัวมันเยอะ ความแข็งแรงเยอะนะครับ ส่วนคมมีดนี้ คือเนื่องด้วยว่าคมเก่ามันสึกมากแล้วนะครับแล้วเขาก็ใช้งานมาเยอะนะครับ ตัวนี้ตัวคมทำขึ้นใหม่นะครับ ตัดต่อใหม่ครับตัดต่อ ตัดต่อใหม่นะครับ เนื้อเหล็ก เนื้อเหล็กที่เอามาทำ คมใบมีดนะครับ เป็น ให้ทายก่อนนะ เป็นใบมีดโรตารี่นะครับใบตีดินนะครับใบตีดิน คมครับคมแบบไม่ต้องสืบนะฮะ ดูนะฮะ เอาเอาเอาดูอีกรอบนะครับ เชือกยาวประมาณ ประมาณนี้นะเกือบเกือบศอกนะฮะ ทบครึ่งนะฮะ ทบครึ่งประมาณนี้ครับ นี้เรามีแรงจับ แรงจับยึดเยอะ มีดไม่ต้องคมมากก็เฉือนได้นะครับแต่ของเรารับจนคมได้ที่นะครับ อ่า ขาดแบบง่ายๆนะฮะเรียบๆอืม นะครับ อันนี้เอาอีกรอบนึงครับ เอาให้สั้นลงนะครับ อืม สวัสดีครับพี่เสก อ่าขาดครับ เดี๋ยวจะต้องทบครึ่งอีกทีนึงครับเมื่อเมื่อกี้มันขาดอยู่แต่คราวนี้จะขาดไหมไม่รู้ เอาสั้นๆขนาดนี้เลยครับเนี่ย <laughs> อ่ะ มันจะขาดไหม อืมเกือบขาดนะฮะเกือบขาด ตำแหน่งจับยึดมันน้อยฮะ ครับได้แค่นี้ก็ถือว่าดีครับ แต่โดยรวมก็ คมดีนะครับคม ดีเลยแหละนะครับ ก็ เอามาแนะนำนะครับ เผื่อนำไปต่อยอดหรือว่าทดลอง ทำเองดูนะฮะ ผมใช้งานมาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ก้อนนะครับ คู่นี้นะครับ เป็นใบมีดที่ใช้ใบโรตารี่ทำนะครับ อันนี้ทำเองครับ ตัดต่อเอง นะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกๆท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ